สวัสดีค่ะทุกคนมาชมเมืองมาชมเมืองวันนี้ ไลฟ์สดสักนิดนึงจากการที่ไม่ได้เข้าไลฟ์สดตั้งนาน ตอนนี้ก็เลยแวบมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมเมืองสักนิดนึงเนาะ มีนัดอีกแล้วนะที่นี้ ก็คือมีนัดที่ เจ้าของร้านอาหารครัวไทย แอดสมปองมาก่อนเวลาก็เลยแวบ ไปร้านไชน่าเสร็จแล้วก็เลย แวบมา ขึ้นไลฟ์สดสักนิดนึงเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ หันไปชม หันกล้องไปให้เพื่อนๆได้ชมเมืองก่อน อันนี้จะเป็นเมืองของเขาเนาะแล้วก็มุมนู้นเลยค่ะร้านอาหารครัวไทยนี่ค่ะ แอดสมปองมีนัดอยู่กับเจ้าของร้านค่ะแต่จะไปที่บ้านของเขาตอนนี้ก็มาถึงเสร็จก็ มาก่อนเวลา ก็เลยแวะไปซื้อ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เกี่ยวกับอาหารร้านเอเชียเนาะตรงนี้จะเป็นร้านเอเชียอยู่มุมหนึ่งแอดสมปองก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชม เมืองเขาสักนิดนึง นางงามพรสวัสดีค่ะมา สบายดีค่ะขอบคุณมากนะคะนางงามพรตอนนี้มาชมเมืองมูลูสเมืองฝรั่งเศสกันค่ะ อันนี้มีไอศครีมด้วยนะคะเมืองฝรั่งเศสนี่จ้ะไอศครีมเปิดท้ายขายไอศครีมค่ะทุกคน ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วค่ะผู้คนก็จะ พาลูกพาหลานออกเดินออกเล่นกันก็จะมา ซื้ออาหารรับประทานซื้ออาหารกินกันเนาะ สาวสมปองลินทิถีบายดีครับ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ นางงามพรแอดสมปองมา ตามนัดก็เลยแวบมาขึ้นไลฟ์สดสักนิดนึง เพราะว่ามาก่อนเวลาไม่ให้เสียเวลานั่งรอเนาะ เพราะว่าก็ไปหลายเมืองหลายนั่นอยู่เรื่อยแต่บางจุดก็มีเวลา ทำสักคลิปช็อตคลิปสั้นแต่บางจุดไม่มีเวลาแอดสมปองไอติมเหมือนบ้านเราไหม อันนี้จะเป็นไอติมเหมือนบ้านเราก็จะเป็น เหมือนบ้านเราค่ะเป็นไอติมที่อะไรนะเดี๋ยวเหมือนกับที่เซเว่นอะ เนี่ยเขาจะเป็นตัวหมุนๆแล้วก็จะใส่ถ้วย ที่กดแล้วใส่ถ้วยเหมือนนั่นเหมือน หวานเย็นต้องเรียกหวานเย็นหวานเย็นบ้านเราอะค่ะ เดี๋ยวก่อนขยายให้เห็นชัดๆนี่จ้ะ จะเป็นหวานเย็นเลยแล้วก็จะมีไอศครีมด้วยหวานเย็นด้วยทั้งสองอย่าง มีทั้งถังไอศครีมมีทั้ง ถังหวานเย็น อากาศร้อนจะขายดีมากค่ะที่นี่เด็กๆชอบเหมือนบ้านเราเลยค่ะ พาลูกพาหลานมาเดินเล่นออกกำลังกายกันเดี๋ยวก็จะให้ดูมุมนี้มุมหนึ่งเป็นจุดที่เขา นั่งออกกำลังกายกันเนาะมุมนี้ก็จะจัดเป็นสวน แล้วก็จะมีที่ให้ออกกำลังกายแล้วตรงนู้นจะร้านจีนเมื่อกี้ไปซื้ออาหารมาแล้วค่ะ อาหารไทยอาหารจีน อันนี้ก็จะเป็นจุดออกกำลังกาย ตัวแมลงเขาเยอะ พอเวลาเรา เดินต้องดักคอยหลบๆเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เด็กๆเข้ามาเล่นกันเนาะ แอดสมปองก็เลยเก็บคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นกันนิดนึง นะเดี๋ยวเดินไปที่ บ้านคณะอุ้ยพื้นอันนี้เป็นพื้นที่นุ่มๆนะสำหรับออกกำลังกาย อันนี้จะเป็นมุมร้านของอินโดไชน่า เมื่อกี้ไปซื้อ กล้วยเป็นกล้วยไข่อะค่ะแล้วก็จะเป็น อาหารบ้านเราสนามเด็กเล่นใช่ค่ะสนามเด็กเล่นแล้วก็จะมีเขาก็จะพาลูกพาหลานมาเล่น จะเป็นทางอนาถามที่เข้ามา แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่บ้านเพื่อนที่นัดไว้ ชุมชนในเมืองหมู่บ้านเขาก็จะแออัดกันค่ะ ก็อยู่ติดๆกันอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นทางถนนทางเดียวค่ะ เราระวังรถข้างหน้าอย่างเดียว ข้างหลังเรารถไม่เข้ามา แล้วจุดนี้ก็มีจุดที่เขาออกกำลังกายนี่ ชู ตอนนี้ก็เลยเดินเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เขาเปิดที่ออกกำลังกายใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตึกนี้ทำใหม่อีกแล้ว ที่นี่ก็จะเป็น คนที่มีผ้าโพกหัวกัน เยอะค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองศูนย์รวมต้องเรียกว่าประเทศศูนย์รวม ประเทศศูนย์รวม ทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนา อันนี้ก็ ให้มองให้เห็นกันนิดนึง อันนี้คือบ้านของเขาค่ะแต่เราต้องระวังเพราะว่าเขามี น้องหมาที่ดุมาก เดี๋ยว ลงจากไลฟ์สดแล้วค่อยโทรหาเขาตอนนี้ก็เดินวนอยู่แถวนี้คุยกันกับเพื่อนแถวนี้ก่อนเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นทางถนนคนเดินด้วยรถด้วยจักรยานด้วย ต้องระวัง นี่ค่ะแล้วแอดสมปองให้ชมเมือง จะเหมือนกรุงเทพบ้านเราอ่ะในเมืองของเขาเนาะ จะเป็นแบบตึกเป็นชั้นเป็น ห้องพักห้องแถว คนจะเยอะ เนี่ยมุมนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งเป็นทางแยกมุมนี้ก็ไปบ้านเพื่อนอีกเหมือนกัน ที่นี่แอดสมปองอยู่ที่นี่จะมีเพื่อนคน แค่คนลาวเยอะเนาะ เขาก็จะมาอยู่ที่นี่สมัยสงครามโลกกันอะ แล้วก็จะมาอยู่กันเยอะ ส่วนมากก็ ที่สมัยก่อนเขาเรียกเป็นเมืองที่3ประเทศที่3เลยเนาะ เขาจะเรียกว่าเป็นประเทศที่3ที่พาคนอพยพออกจากประเทศไทยมา เขามาอยู่เมืองนี้เยอะมากที่สุดเลยเพราะว่า มาทำโรงงาน ทำอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการแรงงานเนาะเขาก็พามาอยู่กันเยอะแล้วก็ พอมีคนงานจากเอเชียมาอยู่ปุ๊บ จุดแรกของเขาก็คือคนจีนเนาะ เขาก็จะเรียกว่าจีนกัมพูชาหรือว่าจะเป็นจีนลาวจีนเวียดนามเนี่ยเขาจะมาเปิดร้านอาหารอย่างเช่นอินโดไชน่าเนี่ย ก็คือ คนจีนแต่เขาบอกว่าฉันเป็นคนเจ๊กเขมรเขาว่างั้นเขาจะพูดเขาตรงๆเลย พ่อแม่เขาอะเขาจะบอกเขาเป็นฉันเป็นเจ๊กเขมรบอกเอ้าเหรอ ก็คุยกันเนาะไปต่อด้วยกันนายพลดูเลยบ่าวพรทักทายกันเนาะแอดสมปองก็เมาส์เพลินๆเลย กำลังพูดถึง คนที่เขาอพยพมาสมัยก่อนเนี่ยจะมาอยู่ในจุดนี้ทั้งหมดเลย พวกเขามาอยู่ที่เนี่ยหนึ่งเขาได้ที่พักอาศัยอย่างดีเลย สองเขาจะทำอะไรก็ได้สร้างธุรกิจอะไรก็ได้ไม่ต้องเสียภาษี เพราะมีบัตรผู้อพยพเนาะถ้าพูดภาษาบ้านเราเนาะแต่ภาษาของเขาแอดสมปองจำไม่ได้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ แล้ว แจ็คเขมรหรือใช่ค่ะใช่ค่ะร้านอินโดอ่ะอินโดไชน่าเขาเป็นคนแจ็คเขมรค่ะ สวัสดีท่านนายพลเจ๊เขมรเขาทำธุรกิจที่นี่เยอะเลยอะครอบครัวของเขาลูกๆนี่นะเปิดร้านอาหารหมดเลยแล้วพ่อของเขานี่ก็จะเป็นคนที่รับ เขาเรียกอะไร เช่นผักเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรทุกอย่างอะ เส้นมาจากเมืองจันทร์ก็มีมาจาก ทั่วประเทศไทยอะเขาก็ไปรับอาหารเอเชียมาจากประเทศไทยเราด้วยสั่งมาเนาะ แล้วก็ ของเขาที่นี่ก็คือน้ำปลาร้าของไม้พิรมพรน้ำปลาร้าของใครนะเดี๋ยวอีกคนหนึ่งขายดีขายดีมาก เพราะคนที่อยู่ที่นี่เนาะคนลาวคนกัมพูชาคนเวียดเขาจะกินปลาร้ากันอยู่แล้วเนาะ ขายดีมากๆเลยแล้วก็ ที่ร้านของเขานี่มีขนุนมีทุเรียนมีลองกองมีผลไม้เมืองไทยเราทั้งหมดเลยแต่ของเขาส่วนมากที่รับมาจะเป็นของมาจาก กัมพูชาหรือเวียดนามแต่เขาจะเรียกว่ามาจากเมืองไทยอะไรอย่างนี้ไง ขายดีมากค่ะมาเท่าไหร่ก็ขายหมด โอเคแอดสมปองเมาส์มอยไปได้8 นาทีกว่าแล้วแอดสมปองต้องขออนุญาตเพื่อนๆลงนะคะขอบคุณมากนะคะนายพลดูเลยขอบคุณมากๆนะคะมาดามพอ นางามพรจะร้องเรียกมาดามซะแล้ว <laughs> นางงามพรขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็นายพลดูเลยขอบคุณมากๆนะคะแอดสมปองขออนุญาตลงเนาะเดี๋ยวจะได้ เคาะประตูบ้านเขาสักนิดนึงเผื่อเขาอยู่ในบ้านแล้วเพราะว่าเขาต้องเอาน้องหมาไปหลบ ยืนอยู่ไกลเขามากไม่ได้เสียวหลัง เพราะเคยโดนเขางับมาแล้วหนึ่งครั้งสมัยเขายังเล็กๆอ่ะ นั่งอยู่งับปึ๊ดเลย นายพลดูเลยก็แอบดูแอบดูจากขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายนะคะแอดสมปองขออนุญาตลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเดี๋ยวหันมาเห็นหน้าทักทายกันหน่อย มาคะนี่ค่ะ จุดนี้เลยค่ะบ๊ายบายนะคะ จะเข้าบ้านของเขาหลังนี้จ้ะ กำลังเตรียมรอ เดี๋ยวจะกดกิ่ง บ๊ายบายจ้า ขอบคุณมากทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจที่แวะมานะคะบ๊ายบายจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย